ดูพี่อุ่นทำสำเร็จแล้ว ไฟติดแล้
โอ้ ดูสภาพ
ว
เหงื่อออกเน่าทั้งตัว เอาละครับสวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆหนูๆและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ครัวแคตตาล็อกครับวันนี้นะครับ เรามาเปิดคลิปนอกสถานที่นะครับเพราะว่าเราต้องมาซื้อวัตถุดิบจากที่พี่อุ่นดูเนี่ย ที่ที่ยังเปิดขายอยู่ก็คือที่นี่นะครับ ตลาดกลางอยุธยา อันนี้คือใกล้เราที่สุดแล้วนะครับให้ทายว่าวัตถุดิบที่พี่อุ่นจะซื้อคืออะไร รู้อยากรู้ไหม ใช่แล้วนั่นก็คือกุ้งแม่น้ำนั่นเองนะครับมาเราไปซื้อของกันดีกว่า พี่อุ่นก็อยากได้กุ้งนะครับที่มันประมาณตัวใหญ่ๆอ่ะที่มันสองสามตัวโลครับก็เลยมาหาซื้อที่นี่เรามาหาดูดีกว่าว่ามีหรือเปล่านะ
ไม่เปิด
อืมกุ้งเต็มเลย
พี่ตัวใหญ่
โอ้ยมีหอยแมงภู่ด้วยที่รักหอยหวานครับ
ลดราคาได้นะ ลดราคาได้พี่ดูก่อนไหมมาลดราคาไหม
ครับ
พี่แล้ว
อ่า
มีทุกใจพี่ขาลดราคาได้พี่
สามร้อยเหลือสองแปดเอง
ครับ
ได้ใหญ่นะพี่เนี่ยสองแปด
มี มีกุ้งตัวที่มันแบบเออมีแบบสองตัวโลอย่างเงี้ยสามตัวโล
ไอ้กุ้งกุ้งบ้านอื่นยังไม่มาเข้ามาไม่ได้พี่
อ๋อยังไม่เข้ามาเหรอครับ
เพราะว่ามันกุ้งพวกพม่าพวกนั้นน่ะอันตราย
อ๋อยังไม่เข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่นะพวกนี้มันติดโควิดอยู่มีกุ้งบ้านเราพวกนี้นะ ได้ได้มีกุ้งบ้านเราปลอดภัยพี่
อ๋อ เขาบอกว่ากุ้งพวกนั้นนะครับมันจะ ต้องนำเข้ามาแล้วมันค่อนข้างอันตรายนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเราก็ไม่เห็นว่ามีนะเดี๋ยวลองเดินดูกันได้ครับ ที่รักไม่มีอะทำไงดีล่ะเขาไม่เอาเข้ามา
ไม่มีก็กินอย่างอื่น
กินกุ้งเผาอย่างอื่นเหรอ
ได้ซื้อกุ้งเผาไปกิน
ซื้อกุ้ง ฮะ
ซื้อกุ้งไปกินเถอะ
ซื้อกุ้งธรรมดาไปกินเหรอเป็นภารกิจกุ้งธรรมดาแทน ไหนๆก็มาแล้วนะครับเราก็ต้องหากุ้งก่อน
เดินดูก่อน เนี่ยเร็วมาดูตัวดิ
อืม ก็ใหญ่อยู่นะที่รัก
ใหญ่แล้วก็ไม่มีไข่
อืมเราได้เป็นกุ้งตัวเล็กแทนนะครับ ไม่มีกุ้งตัวใหญ่ขาย ที่นี่เขารับย่างให้ด้วยนะครับดีปะล่ะนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจย่างนะครับก็ เขาย่างให้เลยนะครับกลับเอากลับไปกินสบายๆ โอ้ยหอยตัวเบลเลอร์เลย ที่รัก หอยหวานตัวเบลเลอร์เลย ดูดิ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
โหตัวใหญ่มากอ่ะดูมือพี่อุ่นดิ ตัวใหญ่มากอ่ะเอาโลปะเอาไปโลนึง
เอาไหมสักโล เอาหอยหวานอีกโลนึงค่ะ
เราได้มาแล้วจ้า
ได้กุ้งมาสองโล
ได้กุ้งมาสองโลแล้วก็ อะไรนะ
หอยหวาน
หนึ่งกิโลไปเจอที่บ้านครับ
อ่า จะไปเจอกันที่บ้านค่ะ
ไปปิ้งกันดีกว่า เอาละครับเราก็กลับมาถึงบ้านนะครับเราจะมาดูในส่วนของเตากันก่อนนะครับปิ้ง วันนี้นะครับผิดพลาดนะครับเราไม่ได้กุ้งตัวใหญ่ไงพี่อุ่นอยากได้กุ้งสองตัวโลอย่างเงี้ยแต่ก็บอกว่าเขาไม่เอาเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายในช่วงนี้เนาะนะครับเราก็เลยได้แต่กุ้งแม่น้ำไซส์ปกตินะครับนะ ผิดพลาดแล้วหนึ่งอย่างครับเรามาดูเตาดีกว่า คลิปนี้ประเด็นสำคัญคือเราจะมารีวิวเตาไงแม่ ตึงตึงตึงเฮ้ยก็ เขาเขียนว่า อะไร High quality แปลว่า คุณภาพสูง จริงหรือเปล่านะครับ นะตัวเตาจะโอ้มันเล็กครับที่รัก เราจะ
มันก็ไม่เล็กนะ
ถ้าเป็นกุ้งสามตัวโลสองตัวโลเรามันพอดีไงกะว่าจะเอามาใช้ไง แต่พอเป็นกุ้งเล็กอ่ะเราจะปิ้งทันไหมเนี่ย
ทันกุ้งมันปิ้งไฟแรงอยู่แล้วราคามันล่ะ
ดูสินี่ขนาดไซส์มันนะครับ แล้วขามันนะ
ขนาดก็กระทัดรัดดี
แล้วขามันนะ
ขาอยู่ข้างในนี่แหละก้องแก้งก้องแก้งอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขาเป็นเหมือนตัวหิ้วหิ้วที่ใส่ตรงนี้
เอาเหรอ
เนี่ยถอดได้ครับ
แสดงว่า
อันนี้คือตัวหิ้วใส่ไว้แบบนี้
แล้วขามันล่ะขาแบบในรูปอะ
โอ้ย อย่างว่านะครับมัน
อ๋อ นี่ไง เนี่ยเขาเอามาทำอะไร
ให้กางมาเหรอเดี๋ยววางมือ
เออใช่ต้องกางออกมาเห็นไหมแคทมีไหวพริบมากกว่านะ
อ๋อขาอยู่นี่
เออ เห็นไหม ฮะ
โอ้โหที่รักมันดู
ที่รักเต็งกลางซะ มันอ่อน
มันดูบอบบางจัง
นี่มันไฮคุณภาพจริงๆที่รักเต็งทำเอียงเลยเต็งทำงอแล้วเต็งทำแรงไง
High Quality ที่แป๊บเดียวงอ
เออได้อยู่นะ <laughs> ที่รักโชว์ยกโชว์หน่อย ตั้งขาแล้วยกโชว์หน่อย
ใส่ใส่ก่อน
ใส่ฝั่งนู้น อ๋อ ร้อยยี่สิบบาทนะทุกคน
นี่ ร้อยยี่สิบบาทครับ ขามันจะก้องแกงนิดนึง
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจริงร้อยยี่สิบบาทเองนะทุกคน
ใช้ได้ประมาณความบางของมันเนี่ย
อืม
มันบางไหมที่จับดีมันดูเป็นบางๆนะ
อืมแต่ว่ามันก็ดูเหมือนจะโอเคนะเดี๋ยวเราลองไปย่างข้างบนกันดีกว่าทุกคนวันนี้ก็เราทำในบ้านไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องจุดเตาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำบนดาดฟ้ากันนะคะ
อืม มันจะ กี่รอบเนี่ยกว่ามันจะ ย่างหมดเนี่ย
อุ้ยได้อยู่
ได้อยู่เหรอ
เออ
อ่ะไปดูกัน ปิ้งปิ้งวันนี้เรามาเปิดกล้องกันที่ไม่ได้เปิดกล้องดิเรามาถ่ายที่ด้านบนด่านฟ้านะครับสภาพ
ย้อนแสงสุดๆหน้ามืด
อ่ะเปลี่ยนด้าน เรามาถ่ายที่ด่านฟ้านะครับเป็นไงสภาพ บ้านๆมากนะครับ
มันก็จะรกๆหน่อยนะคะ
เรามาเริ่ม โคตรรกเลยไม่ใช่รกหน่อยนะครับเราจะเริ่มการจุดเตาก่อนครับพี่อุ่นว่าเป็นอะไรที่ ยากที่สุดแล้วในอันนี้นะครับ หาเศษไม้ก่อนแถวนี้เยอะ
<laughs> ดูดิกองไว้ <laughs> อันนี้คือบนดาดฟ้าบ้านเรานะคะ
จะมีงูไหมเนี่ย
ไม่มีหรอกงูที่ไหนจะขึ้นมาบนดาดฟ้า เราต้องเอากระดาษมาน้อยมาก ข้างบนมีกระดาษอีกปะเนี่ย
กระดาษเดี๋ยวมีอีกน้อยไปเหรอ
อ๋อมีอีก ถ้าเราเอาถ่านไปจุดกับเตาแก๊สก่อนก็ดีนะ
เออทำไมเราเราไม่เอาถ่านไปจุดเตาแก๊สก่อนเนอะ เฮ้ยมันก็ดูไม่แบบ
เออน่ะกิ่งที่พี่แอนนั้นน่าจะได้กิ่งนั้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะกิ่งเล็กๆฝอยๆอย่างนั้นน่ะ
เออ แหละ เห็นไหม ข้างบนเนี้ยอุปกรณ์พร้อม เด็ดจากต้นไม้
ที่ไม่ได้ใช้แล้ว
หูดูดิ อันนี้แห้งจัด แห้งกว่าหน้าพี่ก็กิ่งไม้นั่นแหละ มันใหญ่ว่ะ
หักหักเลยหัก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 
โอ้ยมันมีหนามด้วยอะ แค่นี้พอเนอะ
ไม่พอหรอกถ่านไม่ติดหรอก
ไม่ติดเหรอ
เออ ใช่แล้ว
มันหงิกอะ
เคยเรียนลูกเสือปะเนี่ย
เคย
บนดาดฟ้าลมดีมากเย็นอะ จริงๆเราน่าจะขึ้นมาบูรณาการบนดาดฟ้าเราเป็นที่นั่ง กินอะไรรับลมชมวิวเนาะดูดิข้างหลังอะระหว่างรอพี่อุ่นจุดเตาดูข้างหลังดิ ต้นไม้เขียวขจีดูสิเนี่ยอืมแล้วก็จะมีหนุ่มสาวมานั่งจีบกัน <laughs> เออดูสิโอ้ลมเย็นว่ะถึงไหนแล้ว
ได้แล้วเนี่ยดูสิเห็นนะ
อ๋อเอาถ่านวางเลย
ไง แทนที่จะได้จุดกินสบายๆร้านเขาก็ปิ้งให้ฟรี
เออร้านเขาเผาให้ฟรีด้วยนะ
ไม่เอา
แต่ว่าเราไม่เอาเราจะมาเผาเอง
มันก็ไม่ท้าทายใช่ไหม อ่า เลอะก็วันนี้แหละ
พัดแคทอยู่ไหนวะแคทเอาพัดขึ้นมาด้วยนะ แต่ลมดีแบบนี้ต้องพัดใช้เทียนเหรอ
ที่รัก มาถ่ายใกล้ๆแล้วอ้าว
ไอ้ยะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่าดูถูกอุ่นเว้ย
เออพอพอแล้ว
อืมงะ งะ เตงปามาดเขาไว้ อือหือ
แคทนั่งรับควันเลยอะใช้ทางลงไปอีกเออ เออดูดิทุกคน
โหเป็นไง ถือว่าใช้ได้
อืมพี่อุ่นก่อเตาติดนี่ถือว่าเก่งมาก
รวบรวมรวบรวมเศษไม้
A few moments later.
มันลุกแป๊บเดียวว่ะ
ที่รัก ที่รัก
ฮะ
หันมามองกล้องเร็ว
มันลุกแป๊บเดียวว่ะ เฮ้ยแต่ มีควันไง
เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีตอนพี่อุ่นก่อเตาเสร็จดีกว่าไม่งั้นนานแน่เลยอะ
ไม่นานหรอกถ้าเราเอาพัดลมมานะ
ไม่ต้องพัดลมหรอกพัดก็พัดได้ข้างบนลมก็แรง โอเคทุกคนแค่นี้แหละก่อน <laughs> เหมือนจะนานว่ะ ดูดิ
One hour later.
ดูพี่อุ่นทำสำเร็จแล้วไฟติดแล้
โอ้ ยดูสภาพ
ว
เหงื่อออกเน่าทั้งตัว ขี้เถ้าเต็มตัวไปหมด
อืม เฮ้ย ในที่สุดพี่อุ่นก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ
สุดยอดเลยอะเห็นไหม
เก่งมาก
บอกแล้วมันเรื่องง่ายๆ
ใช่ที่เราเอากุ้งลงได้เลยนะคะเนี่ยตอนเนี้ย
เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหิวแล้ว ลงไปให้เต็มเตานี่ที่รักมันไม่ได้ว่าย่างได้แค่ไม่กี่ตัวนะ ยังดูซะก่อน
โอ้ย่างได้เยอะนะเนี่ย
เยอะ
ก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กครับ
อืมเห็นเปล่ามันก็ย่างได้เยอะอยู่นะไม่ใช่เล่นๆเลยทีเดียว
ใช่ มันโอเคอยู่
แต่ไฟเรายังไม่คุกรุ่นเลยที่รัก
เดี๋ยวมันใกล้นี่เดี๋ยวมันก็แรงแป๊บเดียว
อือหือพี่อุ่นนะรู้ปะ
อืม
อุตส่าห์นะครับเรียนรู้วิธี แกะกุ้งตัวใหญ่อะไอ้ที่มันผ่ากลางให้มันแบบ แบะออกอะอุตส่าห์ไปศึกษาเลยนะสุดท้ายไม่ได้ใช้งานครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เรา
น้ำจิ้มของร้านที่เราซื้อมารสชาติใช้ได้เลยนะครับรสชาติดีนะแค่เติมมะนาวเพิ่มอีกนิดนึงอร่อยเลยครับ
เออใช่ คือแบบ คือ Amazing มากนะเดี๋ยวให้ดู
ใช่แซ่บแซ่บ
คือเราซื้อกุ้งมาทั้งหมดสองโลใช่ไหมแล้วก็หอยหวานโลนึงแล้วพี่เขาให้น้ำจิ้มแบบเนี้ยมาสามถุง
ถุงใหญ่นะ
ทีเนี้ยใช่ถุงใหญ่อยู่นะคะทีเนี้ยแคทก็กลัวว่าเพราะปกติแล้วน้ำจิ้มอ่ะที่เขาแถมมามันจะไม่อร่อยใช่ไหมแคทก็เลยซื้อเครื่องตำน้ำจิ้มมาด้วยต่างหากแต่ปรากฏว่าพอลองชิมแล้วอ่ะเออมันใช้ได้แค่เราบีบมะนาวแบบใส่เข้าไปนิดนึงก็คือโอเคเลยสรุปเราก็ไม่ต้องตำแล้วเราก็ใช้น้ำจิ้มเขานี่แหละแล้วก็บีบมะนาวใส่หน่อยนึง
อืม
Amazing มากนะพ่อดูดิดูสีมันน่ากินด้วยนะ สีมันแบบดูไม่แบบดูไม่น้ำส้มสายชูอ่ะมันดูโอเคอ่ะอืม
อืมครับ คลิปนี้เราอาจจะทำอาหารน้อยนะแต่เรารีวิวเตาไงเรารีวิวเตาไงนะครับ
ใช่ไม่
แล้วเราก็พาคนผู้ชมนะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศไงคิดว่าเห็นแต่ในบ้านก็คงจะเบื่อเนอะนะครับเราก็เปลี่ยนบรรยากาศมานอกบ้านนะครับด่านฟ้าบ้านเราเองสุดแสนจะรกนะครับ
ใช
ดีที่ไม่มีงูนะครับ
่
อุ้ยเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
เริ่มส้มแล้วนะคะเริ่มส้มแล
เออเริ่มส้มแล้ว
้ว เริ่มส้มแล้วค่ะส้มแต่ตรงกลางเพราะไฟมันลุกแบบตรงกลาง
ส้มแบบตรงกลางว่ะ แต่พี่อุ่นว่าข้อเสียของเตาอันนี้คือรูด้านข้างครับ มันน้อย รูด้านข้างมันน้อยเห็นปะ
เขาน่าจะทำรูรอบเลยเนาะ
มันมันทำให้เขาเรียกว่าช่องอากาศของ ของเตาอ่ะช่องอากาศมันน้อยอ่ะมันก็เลยทำให้อากาศเข้าไปน้อย
แล้ว แล้วมันก็ไม่มีที่แบบ ที่ทิ้งขี้เถ้าอ่ะ
เออใช่ไม่มีที่ทิ้งขี้เถ้า
มันไม่มีชั้นรองขี้เถ้าอ่ะทุกคนเข้าใจปะ คือคือพอถ่านมันไหม้ไปใช่ไหมขี้เถ้ามันก็จะอยู่กับถ่านอ่ะมันก็ไม่รู้ดีมันน่าจะแบบ
อืมพอพัดปุ๊บนะลอยเต็มเลยนะครับ
ถูกแล้วโอ้โห
อืมเกียมเลยครับเกียมเลยเชียวเกียมเชียว
เกียมกิน เกียมกินได้แล้ว
ใช่ ดูท่าดูท่าครับ แม่ค้าย่างกุ้งครับ
<laughs>
อื
ไปเป็นแม่ค้าได้
มอยากกินแล้ ว
แป๊บเดียวที่รัก
แป๊บเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
ที่รักจะทำการชิมเอาเอาตัวแรกเลยมันจะได้ไม่ร้อนมากใช่
ตัวแรกเลยใช่ เอ๊ะ ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนเขาโชว์ที่ร้านตัวมันดูใหญ่ๆแต่ทำไมมันอยู่กับเราแล้วตัวมันดูเล็กๆล่ะ ฮะ
ไซส์มันที่รักเอาใส่ถุงอย่าใส่ตรงนั้น
หัว
หัววางไว้แต่เปลือกเอาใส่ถุงกลางถุงดีๆ
อืม โอ้ย
ปกติพี่อุ่นไม่ค่อยแกะกุ้งกินเองนะคะคุณผู้ชมจะบอก จะฟ้อง
อ้าว แล้วใครแกะ
เขานี่ไง ไม่ว่าไปกินที่ไหนคะจะเป็นคนแกะให้ตลอดเลยแล้วถ้าไม่แกะนะ
เวอร์
ก็ไม่กินเว้ยกับข้าวมีแบบเยอะแยะใช่ไหมแล้วมีกุ้งเผาด้วย เขาก็จะไม่แตะกุ้งเลยเว้ยถ้าเกิดว่าไม่แกะให้
เวอร์
นิสัยแบบแย่มากอะ
ฮะ เอาละครับ
<laughs> ปกติที่รักต้องแกะให้เขาสิวะต่อไปนี้ที่รักต้องเป็นคนแกะให้เขากินแล้ว
ดูดู
เอาล่ะ ชิมชิมชิมอันนี้ก็คือน้ำจิ้มของที่ร้านนะคะซึ่งแคทใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปอีกครึ่งลูก
ใช่ ดู
ไหนดูเขาดู โอ
ว้าว
้
อือหือ
<laughs> มันเป็นความสดเนาะสดไหม สดดีก็มันยังไม่ตายเลยตอนเราซื้อมาอร่อยไหม แกะให้เขาชิมมึงดิ
นี่สิกุ้งเผา อ่า
แกะให้เขาชิมมั่ง มันหายร้อนแล้วเนาะ อือหือ มันสดมากคน อืมมันสด คือมันสดมากอ่ะอืม
ก็สดดิมันยังดิ้นอยู่เลยตอนมา มันจะไม่สดได้ไง
อร่อย อร่อยอ่ะ เดี๋ยวน้ำจิ้ม
เดี๋ยวมารอดูตอนลงกุ้ง
น้ำจิ้มเขาต้องไปเติมมะนาวอีกหน่อยเนาะน้ำจิ้มเขาเค็มหน่อยๆเหมือนกันนะ
เฮ้ย เหรอเติมมะนาวอีกนิดนึงใช่ไหมแต่ก็อร่อยนะ
อืม ใช่แต่ว่าน้ำจิ้มเขาก็อร่อยแล้วนะได้อยู่
ได้อยู่
ดู แต่เราจะลงหอยอะทุกคน
ถึงเวลาลงหอยดูสิ ตัวใหญ่มากครับ
เอามาโชว์ใกล้ๆกล้องหน่อย หอยตัวใหญ่มาก คัดขอหยิบดูตัวหนึ่งที่รัก
ฮะ
ที่รักเอาหอยไหมคัดตัวหนึ่ง ทุกคนดูหอย หอยหวาน ไม่โฟกัสเลยโฟกัสหน้าพี่อุ่นทำไมล่ะ เนี่ยเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามันใหญ่อ่ะ
หน้าพี่ดีกว่า
อุ้ยมันใหญ่มากอ่ะเออจับมันหงายหน่อย แล้วทีเนี้ย หอยหวานเนี่ยเวลาสุกแล้วอ่ะเขาดูกันไงที่รัก
มันจะแง้มป่ะ
และอีนี่มันแง้มขึ้นมาแล้วทำไง
ก็บอกมันสุกแล้วไง
ที่รักลงไปเลย โอ้ยมันใหญ่มากทุกคน คนดู มันจะใหญ่กว่ากุ้งแล้วหอยอ่ะมันแทบจะไม่ใช่หอยอยู่แล้ว
อืม อ้าวไม่ใช่หอยมันเป็นไร หอย
<laughs> มันใหญ่มาก
หมด โอ้หอยเริ่มจะสุกหมดแล้วเราใกล้จะได้กินแล้วที่รักดีใจเปล่า
ดีใจแต่ว่า
ใช้เวลาปิ้งประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึงป่ะ นานอยู่อะ
ไม่รู้อะ
นานอยู่ครับ
แต่หอยไม่รู้อะว่าสุกแล้วเป็นแบบไหนอะทำไงดีอะ
อืม มันคงแห้งๆป่ะนะครับ ดูบรรยากาศครับ ยามเย็นแล้วนะครับ
บรรยากาศยามเย็นนะคะ
ปิ้งตั้งแต่เย็น จนเย็น
กุ้งปิ้งแต่เย็นจนเย็นคืออะไรวะ
น่า ได้กินสักทีรอมันนานมากกว่าจะได้กินนะครับ
อืม ย่างเองจนเหงื่อแตกหมดเลยอะดูดิ
กุ้งเราชิมไปแล้วครับ หอย
ตัวใหญ่ไปเปล่า
หอยโอ้ยร้อนหอย หอยดูสินะครับ มันร้อนว่ะ โอ้ยจะขาดจะขาด
อยากต้องค่อยๆดึง
ว้ามันขาดอ่ะ มันขาดครับแต่ขาดก็ยังชิ้นใหญ่อยู่นะลองชิมก่อนสิ
นี่ไงคะดึงออกมาแล้ว
อืม
มันไม่โฟกัส
อืมเออขวางเราเขากินอ่ะ
มันไม่โฟกัสเราเลย
อืม
เป็นไงบ้างหอย
ดีนะอร่อย
ตัวใหญ่อะ
เต็มปากเต็มคำเพราะตัวมันใหญ่ครับ
จิ้มน้ำจิ้ม
เสียดาย อืมเป็นไงจ๊ะ มันก็คือหอยหวานเนี่ยอร่อยตัวใหญ่นะครับ
อืมกรุบ
นี่กุ้งครับเสียดายไม่ใช่กุ้งตัวใหญ่อย่างที่เราหวังไว้
อืม น่าแต่ก็เท่าฝ่ามือคันนะ
ใช่ อืม
อืมหอยหวานอร่อยนะทุกคน สรุปหอยหวานสุกนะ
กินกุ้งแล้วกินกุ้งอีก
ใช่วันนี้เราไม่กินข้าวเย็นกันนะคะคือเราจะกินแต่กุ้งกับหอยกัน <laughs>
นี่คือวิธีการลดความอ้วนสไตล์เราครับ
จริงเหรออาหารทะเล
แต่จะได้อะไรนะคอเลสเตอรอลแทน
เออคอเลสเตอรอลเยอะจะตายื
อ มโอ้โห
ที่รักระวังหยด
อุ้ยดูสิ อือหือ
อื้อหือเสียงซูด อร่อยเนาะมันสดอะ
อืมอร่อย
สดอะทุกคน คือกุ้งมันสดอะมันก็เลยอร่อยอะ
กลายเป็นคลิปรีวิวเตานะครับ แล้วก็พาไปเที่ยวไปซื้อกุ้ง
อืม
ไม่ได้ทำอาหารเลยนอกจากปิ้งนะครับ ก็ถือว่า เหมือนมานั่งคุยกันนะครับ
เนาะ
อื้อหือ ไม่พูดไม่คุยกินอย่างเดียว
พี่อุ่นไม่พูดไม่คุยเลยกินอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าเดี๋ยว อี พี หน้าจะทำอาหารแหละ อี พี หน้าจะให้พี่อุ่นทำอาหารเหนืออีกนะคะ
บอกกันไหมว่าเป็นอะไร
บอกได้ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำ
โอ้ยสำเร็จสำเร็จเอาเออออกมาหมดแล้วนี่
ไม่ กำลังเลือกอยู่ ขัดจังหวะ
มา
<laughs> จะบอกว่า อี พี หน้าจะให้พี่อุ่นทำไม่แกงมัสมั่นก็แกงฮังเลนะ อยากกินทั้งสองอย่างเลย คุยเรื่อยเปื่อยแล้วก็กินกุ้งกินหอย ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยจะบอกไม่มีอะไรเรารีวิวเตา
เออรีวิวเตาเออ
อืม
รีวิวเตาแต่ยังไม่ได้พูดถึงเตามากสักเท่าไหร่เลย สรุปเตาอ่ะ เป็นเพราะว่ามัน รูระบายอากาศของเตาอ่ะน้อยเกินไป แล้วก็มันไม่มีช่องที่สำหรับทิ้งขี้เถ้าอะค่ะ ดังนั้นไอ้ขี้เถ้ากับถ่านมันจะอยู่รวมกัน ไฟมันเลยแบบไม่ได้ลุกแบบโชติช่วงอะคือไฟมันไม่ได้ลุกแบบปุบพับเหมือนแบบเตาทั่วไปอะคือถ้าไฟมันลุกมากๆอะ กุ้งมันจะสีสวยกว่านี้นะ อันนี้มันคือสีส้มธรรมดาเลยอะ ช่วงที่ไฟลุกๆอ่ะมันก็จะแบบดำๆอย่างนี้ใช่ไหมเกรียมๆอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วมันก็จะสุกเร็วใช่ไหมอันนี้เราก็คือแบบย่างนานมากทั้งๆที่ใส่ถ่านไปเยอะแต่ว่าไฟมันก็ไม่ยอมแบบ ลุกมากๆอ่ะแต่ว่าเทียบกับราคานะแคทว่าก็คุ้มอยู่ร้อยยี่สิบบาทอืม
โอเคอยู่นะไม่ถ้าจะเอาแบบ เอามาย่างนงย่างเนื้ออะไรโอเคอยู่นะครับ
ใช่ ย่างเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยกินแบบ
กินในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
กันเองอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอะค่ะ
แต่ต้องใช้ถ่านที่ไม่มีควันนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ได้อยู่ แล้วถ่านแบบนั้นนะมันจะร้อนได้นานด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือนถ่านที่เป็นแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถ่านอะไรไม่รู้
อืม ถ่านคาร์บอนเหรออุ้ยถ่านอะไรก็ไม่รู้อ่ะนึกขี้เถ้ามันก็จะน้อยด้วยไงอันนั้นอ่ะ
เขาเรียกว่าถ่านอัดแท่ง
เอออะไรสักอย่าง
อืมอร่อยอ่ะอื้อหือมีความสุขว่ะ
เนาะ ใช่งั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคน
อืม
ฝากติดตามด้วยละกันเนาะ
ใช่ ถ้าเกิดชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า
บายบา
บ๊ายบาย
ย ดูแลตัวเองกันด้วยนะ